สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันกับ SUV น่าใช้นะครับ รถครอบครัว มือเดียวป้ายแดงปี 2013 นะครับ คันนี้ Toyota Innova นะครับ เป็นรถ 7 ที่นั่ง SUV รถครอบครัวน่าใช้นะครับ ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ คันนี้รถบ้านแท้แน่นอนไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ใครเครดิตดีนะครับ ผ่อนชิวๆ 5,500 โดยประมาณ เครดิตดี ผ่อนสบายๆเลยนะครับ คันนี้เหลือเงินกลับบ้าน 100,000 ก็ยังได้นะครับ ใครอยากได้สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ กับรถครอบครัวปี 2013 นะครับ นี่เลยครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เบาะ V ครับ คันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆนะครับ แล้วก็ติดแก๊ส LPG เพิ่งติดด้วยครับ ติดได้ไม่นาน แล้วก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหานะครับ ที่อื่นเปิดกัน 300,000 ต้นๆนะครับ วันนี้ผมเปิด 279,000 บาทนะครับ ขอย้ำอีกรอบ 279,000 บาทนะครับ รีบจับจองโทรได้เลยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ พวงมาลัย multifunction เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ เบาะแถวที่ 2 จะเป็นเบาะ V นะครับ เบาะแยกนะครับ มีจอเพดานนะครับ มีแอร์ 3 แถว รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ สภาพแบบว่างามมากๆนะครับ และติดแก๊ส LPG นะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถประหยัด รถครอบครัว เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ทั้งบ้านนะครับ Innova นี่ทนมากๆเลยนะครับ ขอบอกเลยว่าสุดทนนะครับ และก็ประหยัดมากๆด้วยครับ โดยเฉพาะแค่ล้อยางก็ถูกแล้วครับ ถ้าเป็นรุ่น Fortuner ล้อก็แพงครับ ล้อใหญ่ยางใหญ่ คันนี้ล้อ 16 เท่านั้นนะครับ ภายในสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เบาะหนังสภาพดี เรียกว่าสภาพแบบนี้ไปที่อื่นมี 300,000 วันนี้เปิด 279,000 บาทนะครับ 279,000 บาท รีบจับจองรีบพิจารณานะครับ จอดไม่นานแน่นอน จองได้เลยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนกับรถสวยๆ ผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ สวยมากๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้รถครอบครัวนะครับ มาแล้วครับ นานๆจะมีมาและมาเปิดในราคาแบบนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมกล้าการันตีว่าที่อื่นเปิดกันแรงกว่านี้แน่นอนนะครับ มาเลยครับ ใครสนใจนะครับ จะเหลือเงินเก็บไปลงทุนก็ยังได้นะครับ จัดได้ถึง 380,000 นู่นเลยครับ ก็คันนี้ขายแค่ 279,000 นะครับ ท่านยังเหลือเงินไปลงทุนอีกก็ยังได้นะครับ และรุ่นนี้เรียกว่าทนทายาททนสุดๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ ใครไม่มั่นใจไปหาข้อมูลครับ ตามแฟนคลับนะครับ รับรองข้อมูลแน่นๆนะครับ คันนี้สวยการันตีการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย สุดคุ้มนะครับ ราคาสภาพบอกเลยว่าหายากแน่นอนที่จะเปิดราคานี้สภาพนี้นะครับ